สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ ในวิชาภาษาไทยเนาะวันนี้ครูอ้อนะคะจะพาเด็กๆนะคะมา ติวเข้มก่อนสอบเนาะเรื่องของมาตราตัวสะกดเนาะเพราะว่าเราจะสอบครั้งที่ห้ากันแล้วนะคะการสอบของเราก็จะเป็นการสอบแบบออนไซต์เนาะจะสอบ ที่ชั้นเรียนเนาะเราก็จะมีการ ติวเข้มก่อนสอบกันเนาะเพราะเราสอบเรื่องของมาตราตัวสะกดนะคะะวันนี้ครูเอาแนวข้อสอบนะมาให้เด็กๆได้ ลองทำนะคะลองทำกันดูเนาะอ่ะมาดูข้อแรกเลยนะคะอ่ะข้อแรกนะคะถ้าจะโจทย์แบบนี้เห็นไหมข้อใดเป็นคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กกอ่าจำได้ไหมคะแม่กกแม่กกก็คือคำที่ใช้อะไรคะกอไก่เป็นตัวสะกดใช่ไหมคะใช้กอไก่เป็นตัวสะกดเนาะสำหรับ แม่แม่แม่กกใช่ไหมคะอ่ะเราก็ไปดูข้อหนึ่งข้อหนึ่งบอกว่าอะไรคะ กองกลางอ่าข้อสองบอกว่าค้างคาวข้อสามบอกว่าเทคนิคอ่าเด็กๆดูนะคะเด็กๆจะตอบข้อไหนเอ่ยง่ายๆเลยเนาะถ้าอ่าเราไปเจอมาตราตัวสะกดไม่ตรงรูปใช่ไหมอ่ะกองกลางเนี่ยเป็นอะไรคะ งองูกับงองูเงี้ยข้อเนี้ยตัดทิ้งไปเลยใช่ไหมตัดทิ้งไปเลยไม่ใช่แน่นอนนะคะสำหรับข้อนี้ไม่ใช่แน่นอนเนาะเราก็กากบาททิ้งไปเลยนะคะข้อนี้ก็ผิดแน่นอนอย่างที่เรารู้นะคะก็ อันเนี้ย ตัดทิ้งเลยไม่ใช่อ่ะค้างคาวเห็นไหมคะค้างคาวเป็นอะไรคะเป็นงองูกับวอแหวนไม่ได้แน่นอนตัดทิ้งไปเลยนะคะอันเดิมนะอ่ะเรามาดูเทคนิคเห็นไหมคะเทคนิคเนาะด้วยความที่ อ่ะเราไม่รู้หรอกอ่ะคอควายอ่ะอาจจะจำไม่ได้เนาะว่าคอควายมันอยู่ในมาตราอะไรเนาะแต่ที่รู้คือสองข้อนี้มันไม่ใช่แล้วไงใช่ไหมคะเออสองข้อนี้มันไม่ใช่แสดงว่าข้อที่ถูกก็ต้องอยู่ข้อนี้แน่นอนนะข้อนี้นะคะข้อที่ถูกก็คือข้อ คอควายนะคะก็คือเทคนิคตัวนี้นะคะเทคทอยก็เทคนอนนอยกอนิกเนาะต้องใช้มาตราแม่กกจำได้มาตราแม่กกมาตราแม่กกไก่ไข่ควายอ่าไก่ไข่ควายก็ระฆังใช่ไหมคะข้อนี้ก็เลยตอบเทคนิคนั่นเองนะคะอ่ะไปดูข้อที่สองนะคะข้อที่สองเนาะอ่ะเขาบอกว่าข้อใดเป็นคำที่มีมาที่มีตัวสะกดมาตราเดียว กับแรดนะคะอ่ามาตราเดียวกับแรดใช่ไหมแสดงว่าถ้าเจอโจทย์แบบนี้นักเรียนต้องดูก่อนว่าคำว่าเขาบอกอะไรคะมาตราเดียวอ่ามามาเนี่ยมาตราเดียวกับคำว่าแรดดังนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าแรดอะเป็นมาตราอะไรแรดคือมาตราแม่อะไรคะแม่ แม่กดใช่ไหมแม่กดใช้ดอเด็กสะกดดังนั้นเราต้องไปหาตัวเลือกที่เป็นดอเด็กนั่นเองนะคะอ่ะเด็กๆมาดูข้อกอไก่หอเอวอเหวหอเอวอเหวนี่ใช่ไหมคะอ่าวอแหวนไม่ใช่แล้ววอแหวนเป็นอะไรคะเป็นแม่ เกิลอ่ะข้อนี้ตัดทิ้งไปไม่ใช่บาทบออาอะไรก็ไม่รู้มันอ่านว่าบาทใช่ไหมเป็นตอ ตอเต่าเป็นตัวสะกดใช่ไหมแต่ที่รู้อะไรคะหยามเนี่ยหอยอมอหยามมันไม่ใช่อยู่แล้วมอม้าเนี่ยมันไม่ใช่แน่นอนใช่ไหมอันนี้เราก็ตัดทิ้งไป เทคนิคเนาะถ้าเราอ่านไม่ออกว่าอันนี้มันคือบาทนะสมมุตินะว่าอ่านไม่ออกอะแต่เหวกับหยามมันไม่ใช่ไงใช่ปะเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกก็ต้องเป็นข้อ อ่ะขอไข่แน่นอนนะคะข้อที่ถูกก็คือข้อนี้นะคะข้อขอไข่นะเพราะเป็นอ่านว่าบอาดอบาทนะแต่ว่ารูปมาตราแม่กดเนาะมาตราไม่ตรงรูปนะคะเขาใช้เป็นต่อเต่าใช่ไหมคะก็คือเราเด็กเป็นตัวสะกดนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกนะข้อนี้ถูกต้องนะคะอ่ะ อันนี้เราก็ลบไปนะข้อนี้มันผิด มันผิดนะคะโอเคต่อไปนะคะไปดูข้อที่สามนะข้อที่สาม ข้อใดนะคะข้อที่สามถามว่าข้อใดมีตัวสะกดต่างจากพวกอ่าต่างจากพวกเห็นไหมคะต่างจากพวกก็แสดงว่ามันไม่เหมือนเขาใช่ไหมอ่ามาดูกอไก่เลยนะคะกอไก่บอกว่าข้าวเกรียบเอาข้าวแม่เกิลเกียบ แม่กบ ใช่ไหมอ่ะเกาแกเกาเกาเกาแม่อะไรคะเกาแม่ กอกาใช่ไหมแก่ก็แม่กอกาเอาไปดูดิกะติกากะแม่กอกาติแม่กอกากาแม่กอกาอ้าวแสดงว่าข้อที่ต่างจากพวกเลยก็คืออะไรคะ ก็คือข้อ กอไก่นั่นเองเพราะว่าอะไรคะ ขอไข่กับคอควายเป็นแม่กอกาแต่กอไก่เนี่ยต่างเลยไม่ใช่แม่กอกาแต่เป็นแม่เกลกับแม่กบดังนั้นข้อนี้คือข้อที่ถูกต้องนะคะต่อไปค่ะข้อสี่ค่ะคำในข้อใดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กลมเอาแม่กลมแม่กลมแม่กลมคือคำที่ใช้มอม้าเป็นตัวสะกดเอาข้อนี้ง่ายมากเลยนะคะกอไก่เมียงมอง เมียงแม่กงมองแม่ไม่ใช่ละตัดทิ้งไป มะม่วงมะแม่กอกาม่วงแม่กงไม่ใช่ตัดทิ้งไปเพราะกำลังเรากำลังหาแม่กลมนี่ ม่อม แม่มมาข้อนี้ถูกต้องจ้า ข้อที่ถูกต้องคือข้อสี่นั่นเองนะคะข้อห้าค่ะข้อใดมีตัวสะกดแตกต่างจากพวกแตกต่างอีกแล้วนี่แตกต่างอีกแล้วแสดงว่าต้องหาที่ไม่เหมือนใครเลยนะคะข้อหนึ่งอพยพข้อสองเดือนเพ็ญข้อสามงานบ้าน อพยพ แม่อะไรคะพอพานพอพานแม่อะไรพอพานอยู่ในมาตราไม่กบนะเดือนเพ็ญเดือนเพ็ญพอเอ็นอเพนไม่ใช่แน่นอนงานบ้านงานแม่กลบ้านก็แม่กลดังนั้นข้อที่แตกต่างคือข้อกอไก่นั่นเองค่ะอ่านี่ก็เป็นเทคนิคการทำข้อสอบนะสำหรับอ่าวันนี้ครูติวแค่ห้าข้อก่อนเนาะเดี๋ยวมา อาทิตย์นี้จะติวข้อสอบอย่างเดียวเลยนะคะวันละห้าข้อนะคะสำหรับวันนี้ก็ เอาแค่ห้าข้อนี้ก่อนนะคะลากันไปเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ